ก็ขอสวัสดีนะครับPJ Audition แล้วก็เพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ลง Audition ใหม่แล้วมันเล่นไม่ได้อะครับ ก็จะมีปัญหาที่ว่า ล็อกอินเข้าไปแล้วมัน เข้าไปตรงที่ Start พอเรา Start เกมแล้วมันจะมีกด ที่กดเริ่มแล้วก็ที่ยกเลิก มันจะเป็น โหลด patch อะครับ ผมจะมีปัญหาตรงนี้อะครับ เดี๋ยวขอใส่ ID ก่อนนะครับ ก็พอมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็มันก็เหมือนดูดีนะ มันก็ดี ผมกด start นะครับ พอกด start ปุ๊บ จะกดเริ่มเกมนะฮะ มันค้างอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ คืออยากรู้วิธีแก้ปัญหาว่ามันต้องแก้ยังไงครับ เมื่อมีปัญหาอย่างนี้ เพราะว่าไปโพสถามในเว็บ หลายครั้งแล้ว แต่ไม่มีทางทีมงานคนไหนมาตอบหรือมาให้ความ กระจ่างใสในเรื่องนี้ว่าต้องแก้ยังไง คืออยากเล่นจริงๆอะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอะไร acting virus หรืออะไรหรือเปล่า เนี่ยครับ เกี่ยวหรือเปล่าครับ มันต้องทำยังไงช่วยแนะนำทีนะครับ ผู้ที่รู้อะครับ ขอบคุณครับ